สวัสดีครับทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะพามา ดูผานขุดมันนะครับ อีกแล้วนะครับ พอดีว่ามีลูกค้าสั่งนะครับ ตัวนี้นะครับผานขุดมันนะครับ นี่นะครับ รถไถรุ่น B นะครับ เดี๋ยว ให้ดูชัดๆนะครับ เดี๋ยวไล่ฟังก่อนนะครับ นี่เป็นผานขุดมันรุ่น B นะครับ ซึ่งทำใหม่นะครับ ไอตัวแรกนะครับ มันก็จะดูเล็กๆบางๆนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะ หนาขึ้นนะครับ แข็งแรงขึ้นนะครับ ต่างจากตัวแรกนะครับ ตัวสีเหลืองนะครับ ที่มันจะดูเหมือนบางๆนะครับ เล็กๆนะครับ แต่รุ่น B ลากผาน ตัวสีเหลืองนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเราไปเกี่ยวกับรุ่น L บ้างนะครับ มันจะ มีปัญหานะครับ มันจะมีการบิดงอนะครับ แต่คราวนี้ผมก็เลยมาทำตัวนี้นะครับ ให้มันสามารถ ใช้กับ ตัว 30 แรงได้นะครับ แต่ถ้าเราจะใช้กับ ตัว L รุ่นใหญ่จริงๆ ก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับ ก็ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นฤดูการปลูกมันแล้วนะครับ อ๋อฤดูขุดมันนะครับ นี่นะครับมันนะครับ ที่จะมาขุดให้ดูนะครับ วันนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นร่องรอยของการขุดของ รถไถรุ่น L นะครับ ขุดไปแล้วนะครับ นี่นะครับ นู่นนะครับ หัวนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างรกเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาขุดให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูผานกันนะครับ นี่นะครับผานนะครับ เพิ่งทำเสร็จนะครับ เหล็กก็ที่เห็นเป็นแดงๆก็คือตัดไว้แล้ว เชื่อมยังไม่เสร็จนะครับ ฝนตกนะครับ โดนนะครับความชื้น ก็เกิดการสนิมนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวก่อนเราพ่นสีแล้วก็ ขัดนะครับ กระดาษทรายแล้วก็พ่นนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาบอกลูกค้าก่อนนะครับ อันนี้เป็นผานของลูกค้าสั่งนะครับ นี่นะครับ ก็คือใบผานนะครับ เป็นใบใหม่เลยนะครับ แต่ ผม ใบเก่านะครับ มันใบมือสองนะครับ มันอยู่กับของคันนั้นนะครับ ผมก็เลยใช้ใบใหม่มารีวิวให้ลูกค้าเลยนะครับ จะรีวิวให้ดูเลยนะครับ ขุดให้ดูนะครับ อันนี้เป็นใบใหม่นะครับ นี่ใบใหม่นะครับ ย้ำนะครับ ใบใหม่นะครับ เดี๋ยวผม ตอนเก็บสีผมเก็บสีใบผานไปให้ด้วยนะครับ เป็นใบใหม่นะครับเดี๋ยวลูกค้าว่าเอ๊ะทำไมมีร่องรอยการใช้งานนะครับ ก็นี่แหละครับ ใบใหม่นะครับ ก็สติกเกอร์อยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ก็ให้ดูผานกันนะครับ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับของทรงผานนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับรุ่น B นะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น L ก็ต้องอย่างนั้นนะครับ แต่ มันก็จะ ใหญ่หน่อยนะครับอันนั้นผมลอยขุดไปร่องนึงนะครับ ที่หายดูเมื่อกี้นะครับ ขุดไปร่องนึงนะครับ ขุดดูหัวมันนะครับคราวนี้ก็เห็นว่ามา ลูกค้าสั่งผานมาพอดีก็เลยจะเอามารีวิวให้นะครับ รีวิวให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ ติดกับรุ่น B นะครับ เดี๋ยวก็จะไปขุดให้ดูกันเลยนะครับ นี่ครับ อันนั้นเป็นของรุ่น L นะครับ36แรงนะครับ L 36ก็ใส่ได้ถึง50แรงเลยครับ นะครับ ตัวผาน ดินเต็มเลยนะครับ แต่มีตัวปั่นด้วยนะครับ ตัวนี้มีตัวปั่นด้วยนะครับ ปั่นหญ้านะครับ แต่ก็ปั่น ไม่ค่อยออกเท่าไหร่หรอกครับ ก็ติดๆเหมือนกันครับ อันนี้ไม่มีตัวปั่นเดี๋ยวค่อยมาดูกันจะเป็นยังไงนะครับ ไม่มีตัวปั่นนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกัน ว่าจะเป็นยังไง อันนั้นมีตัวปั่นก็ สวยงามไปอีกแบบนะครับ เดี๋ยวมาดูการขุดกันนะครับ จะขุดให้ดูทั้งรถเล็กรถใหญ่เลยนะครับ ว่ามีข้อแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวขุดให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับนี่นะครับ มาก่อนปิดคลิปนะครับ มาดูผลงานก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ ของ B24 นะครับ นี่นะครับ
ใส่ตรงทางเลยดง
อันนี้สุดหัวร่องนะครับ เงามัน ค่อนข้างใหญ่นะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้มันจะชนนะครับ ชนท้องก่อนนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ
เน่าด้วย
มีเน่าด้วย เอาเดี๋ยวโชว์ก่อน อุ้มโชว์ก่อน
อุ้มเลยเนาะ
อุ้มโชว์ก่อนจะเงาด้วย ฮะจะปิดคลิปนี่นะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ นะครับ อันนี้เงามันใหญ่นะครับ มันก็เลย ชนท้องนะครับรถที่เห็นเหมือนฟรีนะครับ ก็เกิดจากการชนเงาแบบนี้ครับ เงาที่ตอมันนะครับ ที่มันใหญ่ๆนะครับ อันนั้นก็เป็นของ รุ่น L นะครับแถวนึงนะครับ ก็อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ ก็รถใหญ่นะครับน้ำหนักมากนะครับ แล้วก็ความสูงของรถนะครับ สูงกว่านะครับ สูงกว่ารุ่น B นะครับ นี่นะครับ มันก็ ไม่ชนนะครับ ชนบ้างไม่ชนบ้างนะครับ แต่ด้วยแรงรถแล้วก็ตัวรถที่ใหญ่นะครับ มันก็ไปได้นะครับ มันก็มีหักเหมือนกันนะครับ ช่วงหัวล่องนะครับ เข้าหัวงานแล้วก็ สุดหัวงานนะครับ ก็มีนะครับ
พี่ว่ามัน
มัน
งอกใหม่ไหม
หัวใหญ่นะครับ
ฮะ เนาะ
นี่นะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนะครับทำไปแล้วนะครับ ผานนะครับ นี่นะครับ ดินเต็มเลยนะครับ ก็เป็นผานขุดมันนะครับ ติดรถไถรุ่น B นะครับ
ถอนมันหัวใหญ่ๆแม่ยาวอย่างไรเดี๋ยวพี่ถอนเอง
นี่นะครับก็เมื่อกี้นะครับที่เห็นหญ้าติดมาก็ ปัดออก มันก็
พี่ดึงไปเจ็บท้อง
ไปได้นะครับก็คือมันก็จะหลุดออกไปเรื่อยๆนะครับหญ้านะครับ
อาจารย์
ส่วนตัวนู้นนะครับรุ่น
อันนี้รอยเซมหรือเปล่า
L นะครับ มันก็จะมีตัวปัดนะครับ มีตัวปัดแต่ก็หญ้าก็พันเต็มเหมือนกันนะครับนู่นนะครับ โอเคนะครับทำงานก็เห็นอย่างในคลิปนะครับ ก็ <coughs> ตามกำลังรถตามตัวรถนะครับใกล้เคียงกันนะครับขุดได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่นะครับ ผานขุดมัน ติดรถไถรุ่น B นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับ ผานขุดมันนะครับเป็นเพื่อนคนไหนสนใจก็ เบอร์โทรนะครับใต้คลิปนะครับนี่นะครับมันนะครับ ก็จะขุดต่อนะครับ นี่ก็หัวมันนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ